สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องการจะเท พื้นปูนเนี่ยให้เป็นรูปทรงกลมนะครับ เมื่อเรากำหนดนะว่าทรงกลมของเราเนี่ยจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะคำนวณปูนที่จะมาเทนะครับ เราก็จะต้องรู้ว่า พื้นที่เนี่ยนะครับมันได้กี่ตารางเมตรนะครับ เวลาเราไปที่ร้านค้าเนี่ยร้านค้าบางทีเขาจะถามว่า มีขนาดพื้นที่เนี่ยกี่ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ต้องเทหนาเท่าไหร่อะไรกันนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทราบซะก่อนว่าพื้นที่วงกลมของเราเนี่ยนะครับ จะได้กี่ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาคำนวณพื้นที่วงกลมเนี่ยให้เป็นตารางเมตรกันนะครับ สมมุติว่านะครับเราจะเทพื้นที่วงกลมเนี่ยนะครับที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสัก 20 เมตรนะครับนี่ ลองเขียนดูก่อน 20 เมตรนะครับ20 เมตรนะครับ ถ้าแบ่งเป็น รัศมีวงกลมนะครับ ก็คือว่าจากจุดกลางไปถึงขอบด้านข้างนะครับ ก็10 เมตรนะครับ นี่ด้านนี้มาด้านนี้ก็ 10 เมตร ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะ คำนวณเรื่องของตารางเมตรในพื้นที่วงกลมเนี่ย มันก็จะมีสูตรนะครับ สูตรตัวนี้นะครับ A เท่ากับ พาย r กำลังสองนะครับนี่ a เท่ากับนี่ พายนะครับ คูณ r กำลังสองหรือว่าพาย r กำลังสองนะครับผม a ก็คือ area นะครับคือพื้นที่นะครับ พื้นที่ นะครับ แล้วก็คูณด้วยนะครับ พาย r กำลังสองนะครับ ทีนี้นะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ เราจะหาค่าของพาย r กำลังสองนะครับ ค่าของพายนะครับค่าของพายเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้นะครับ เท่ากับ 22 นะครับ หาร 7 นะครับ ก็คือเท่ากับ 3.14 นี่เป็นค่ามาตรฐานนะครับที่ใช้อยู่นะครับ ทีนี้ เรามาหาค่า r นะครับ ค่า r ก็คือ รัศมีนั่นเองนะครับผม รัศมีคือ 10 เมตรนะครับนี่ ถ้า r กำลังสองนะครับนี่ ก็เอา2ค่าเนี่ยมารวมกันนะครับ แล้วก็ เอามาแทนค่ากันเลยนะครับผม แทนค่าก็คือ เท่ากับนะครับ 3.14 นะครับ คูณด้วย 10 นะครับแล้วก็คูณด้วย 10 นะครับนี่ เราก็ มา คูณเลยนะครับ 3.14 คูณ 10 คูณ 10 ก็เท่ากับ 314 นะครับ 314 ตารางเมตร นี่ก็เป็นค่าที่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับในพื้นที่ วงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เมตรนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ค่าตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเราจะมาคำนวณหาค่าของ คิวปูนนะครับ ค่าของคิวปูนก็เขาก็ จะเอา กว้างคูณยาวนะครับแล้วก็คูณหนา นะครับนี่ กว้างคูณยาวก็คือพื้นที่ของตารางเมตรนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็เอากว้างคูณยาวนะครับก็จะเป็นตารางเมตรโดยรวมเราได้มาแล้วคือ314นะครับ ทีนี้คูณด้วยความหนาเราจะเทหนาเท่าไหร่สมมุติว่าเราจะเทหนา10 เซนนะครับ ก็ 0.1 นะครับ เราก็ เอา314นะครับผม34คูณ 0.1 นะครับ ก็จะได้ 31.4 นะครับ 31.4 เพราะฉะนั้นเราจะต้องสั่งปูนทั้งหมดนะครับ 31.4 คิว นะครับนี่ก็ เป็นค่าคิวนะครับแล้วก็เป็นค่าของพื้นที่ตารางเมตรในพื้นที่วงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เมตรนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแบบคำนวณ หาพื้นที่นะครับง่ายๆนะครับแปลงจากวงกลมนะครับเป็นตารางเมตรก็ใช้สูตรพายอากำลังสองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เลยมานำเสนอเอาไว้เป็นความรู้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ